สวัสดีนะทุกคนวันนี้พวกจะมา 1v1 กันใน Duel Warrior ซึ่งเดี๋ยวนะ
ใช่
เราขอสุ่มดาบก่อนเราขอสุ่มดาบก่อน เราขอสุ่มดาบก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวนะ เราขอสุ่ม skill ก่อนแป๊บนึง เราขอสุ่ม skill ก่อน เฮ้ยเราได้ตำนานเลย กำลังดูอยู่เลย โอเคโอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอดูก่อน มีดาบ level up บ้างไหม เออ เออ ดาบนี้ดีกว่า โอเคมา Mindy มาแล้ว 1v1 กัน ไปแล้ว ตรงนี้ Mindy ตรงนี้ มาเร็ว ตรงนี้มาเร็ว เดทมาเร็ว แล้วขอเอา ability Joker ออกไปก่อน
หนึ่งตาเนาะ
แล้ว
หนึ่งตาเนาะ
แล้วแต่
เอาสามตา แล้ว โอ้ยโอ้ย บ้า
มา 1v1 3 2
ใจ
1
อยาก
Bro skill นี้โคตร trash ไอ้ skill ยิงเลเซอร์ ได้แต่สแปมท่า
ตายแล้ว เดี๋ยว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  อ๋อ
โอ้ย เบด เพื่อนดึงบอล
น้ำแทงกะรีปิ้ง ตัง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  มา
สวย เสร็จกับดัก โอ้ยโอ้ย Hell no.
เอ้ย เกือบอยู่แล้วว่าเกือบชนะ
สวย ใครถึงสามก่อนชนะนะ โอ้ย กำลังโชว์เท่อยู่ ก็บอกได้ ถ้าไม่ทำ damage เลยเลเซอร์ โอ้ย
เอ๊ะ
เกมนี้สั้นดีนะ เกมต่อสู้พัฒนา
ว้าว
มาดิ
อายะ
เนี่ย skill สั้น เราห้ามแพ้ให้กับเธอมือใหม่
ไม่อ่ะฉันเคยเล่นเกมนี้แล้วเอ้า
เราไม่เคยเราเล่นก่อนเธอ
โอ้ยไม่โดนได้ไง
Stun combo ชนะก็เป็นเพราะ skill แหละ ไม่ให้หนีหรอก
อ้าว เออ E เออเออ E I
skill เลเซอร์นี้โคตร trash
เดี๋ยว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 
เราชนะ1 เต็ม 3เราขอเปลี่ยน skill แป๊บ
ไอ้ตาหนึ่ง
ไม่อีกสองตา มา rematch เราแค่อ่อนให้เธอมาแล้ว
จริงเหรอ
จริง มาดิเราท้าเธอ
น่าจะสับนะ
เราใช้ skill อันใหม่แล้ว ไม่ใช่การ์ดเหมือนครั้งที่แล้ว มา ดึง เจ้ายุทธภพ ศึกชิงเจ้ายุทธภพมาดิ You can run high bro.
จินดาเจโต เบงเบงเบงตืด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  เอ๊ะ
โอ้ย แบด
เออโอ้ยโอ้ย
ไอคนใช้ดาบไม้ช้นะเราได้ยังไง
น้องเอ ย น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
Bruh สวยเสร็จแล้ว เราแค่อ่อนให้
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
ค่ะ อันนั้น โลบล็อกใช้โลบล็อกไม่ได้ แพ้แล้ว มาเฮ้ย final มีคนยืนอยู่บนลาวาตรงนั้นนะ
เฮ้ย เอาไปเอาไปเอาไปกินซะ
Final แล้ว
เราชนะทุกคน
ไม่เดี๋ยว final แล้ว คือยัง เดี๋ยวนะเราขอ สุ่ม skill แป๊บหนึ่ง
สุ่ม
เธอสุ่มมึงดง ด้านกลางวะ เร็ว
เดี๋ยวนะเรามาดึง
5 4
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
3
สุ่มตรงไหนวะ ได้
2 1 10เข้ามาแล้ว มาแล้วทางนี้ You damn ช้าเกินไปต้องรีบเข้าใหม่เลยเนี่ย อ่ะในเมื่อเธอนั้นเข้าไม่ทันเรานั้นได้เป็น1คะแนน
อะไรอ่ะทุกคนอ่ะ เนื้อคุ้มหยุดโกง
เธอนั่นแหละเราอยู่คนละเซิร์ฟแล้วเนี่ย ได้ไป1คะแนนเพราะว่าเธอนั้นไม่ทัน
อะไร
เป็นกฎมินดี้
อ่ะน้องคุ้งอยู่
เธอทำลายกฎไม่ได้มาแล้ว
อ่ะน้อง
ทางนี้มาแล้ว
คุ้งมันคน
ทำไมเธอนำหน้าเราอยู่กลัวอะไรฮะ
ทำ
มาดิ ก็ได้ ลดคะแนนเธอเป็น1หรือให้เราเพิ่มคะแนนมา1เอานะ
เงียบ
ชนะไม่ใช่หนู ดูมาเราทำให้เธอโกรธนะ โดนไฟฟ้าช็อตไป ไม่ให้หนีหรอก runner เหมือนในไซตามะเลย
ฮะเหนื่อยในใจตมานั่นมันหลายปีก่อนแล้ว
แต่นั่นคือต้นกำเนิดความเก่งของเธอในการเป็น runner
เฮ้ยแล้ว
จะมาเลชตอนนี้ก็ได้ มีครั้งก็มีสติพวกนี้ในเกมนี้ เราจัดการเราไม่ได้หรอกดาบเราแข็งแรงกว่าเธอนะ แม้เธอโหดเอาของเราแล้ว
โอ้ย หยุด เธอโกงอ่ะ
ไม่โกง Mindy
ไม่มันเรียกว่าโกง
มันไม่โกง
ซัฟเฟอร์เกต
ไม่ ไม่ได้ใช้แฮ
เธอ suffocate แบบเนี้ย
ก มาก็ได้
มันต้องสู้กันตรงกลางไม่ใช่ตรงข่อบ
เรา มีอยู 1 คะแนนและเธอมีอยู่2 คะแนนมาดิ bro ก็เราก็ต้อง counter นัก runner ป่ะ counter อ๋อไหนมันเขียนว่า บล็อกไม่ช่วยกับ เอ้ยบล็อกไม่ช่วยกับบูมเมอแรง
ฉันจะคอนเธอ
โอ้ย
ฮะ
ก็บูมเมอแรงไงมันผ่าน
ฉันเกลียดบูมแมลงเธอมันโกง
บอ <laughs> มันไม่โกงดู เนี่ยบูมเมอแรงเราเห็นข้างหลังไหมฮะ ดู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 
แม่น
ไหนก็ไม่โกงเหมือนบอลเหล็กของเธออะ
มันไม่ใช่บอทหรอกนะ
แต่ก่อนเราก็ชอบใช้บอลเหล็กเหมือนกันแต่เรานั้นได้เรียนรู้แล้วว่ามันกาก
กำเธอตอนนี้
ตื้อตื้อตื้อ
ยัดเข้าปากไปซะ เอาอีกแล้ว
ได้จ้าวันนี้ใช่ไหม ได้เดี๋ยวเราล็อกอีกแล้วตึมเวอร์ตึม ตึม
ทำไมเธอให้ฉันไปตรงนี้ตลอดเลยอ่ะ สู้กันปกติไม่ได้หรอ
เนี่ยสู้ปกติแล้ว
นะน้องคุงหยุด แดกของ
ไม่เราชนะหรอก เนี่ยสู้กันแบบนี้อีกแล้ว
สู้กันตรงกลางสิวะก็มีพื้นที่ตั้งเยอะทำไมต้องสู้กันตรงขอบ อยากเป็นหนูเหรอ
ตลกว่าเธอเรชิงแบบนี้
อ๋อเธอชอบตอนคนเวชชี
เราไม่ได้บอกว่าเราชอบแต่เธอเป็นไร ก็ลิจิตไงไม่ได้บินแฮกฆ่าเธอซะหน่อย
อ่ะบูมแมลงเธอเล็กเกิน
มา2-2แล้ว final แล้ว
เธอเลือดตั้งน้อยเธอฉันตายได้ไง
final แล้ว
ฉันจะเกลียดเธอ ตลอดเลย ถ้าเกิดเธอหัวเราะอีก ถ้าเกิดเธอ suffocate อีกอะ แล้วคุณหยุดอย่า suffocate
มันไม่ได้ suffocate
เธอ suffocate เราเนี่ย
หายใจออกเปล่า
ไอ้เจมี่อ่ะ ถ้าเกิดเธอโดนเธอจะหัวเราะแล้วก็ร้องไห้เหมือนเมื่อวานอ่ะ
อะไร หายแล้ว
เพราะว่าร้องไห้
เราจำไม่ได้หรอก
เธอทำเหมือนจำไม่ได้เพราะว่าเธออัดคลิปอยู่
ไม่เราจำไม่ได้ มันเป็นทางเดียวมินดี้ต้องชนะเธอนั้นจะเป็น noob after all มาถ้าเราชนะอีกรอบนึงเราชนะหมดเลย
หยุดดิ
เก่งก้อนมินดี้
ทำไมเธอชอบพาฉันลงมาตรงนี้เนี่ย
นึกว่าเธอจะเก่งกว่านี้นะมินดี้แต่เธอก็เป็นแค่ลูกหมู เรานึกว่าเธอจะเก่งกว่านี้นะมินดี้แต่เธอก็เป็นหมู